กระแสแห่งความรักในท่ามกลางของวันวาเลนไทน์ยังไม่จางหายนะคะ ซึ่งมีคนเคยบอกไว้ว่าตราบใดที่ยังมีรักนะคะ ชีวิตก็จะมีความสุขสดชื่นอยู่เสมอค่ะ
วันนี้นะคะเราจึงนำเสนอนะคะเรื่องราวของความรักในเชิงธรรมะค่ะเพื่อให้พุทธศาสนิกชนทุกๆท่านนะคะนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เรามีคำตอบนะคะว่าความรักกับธรรมะจะมาประยุกต์ใช้ด้วยกันได้อย่างไรนะคะวันนี้ค่ะขอกราบนมัสการท่านววชิระเมธีค่ะ
นมัสการค่ะ
เจริญพร
เรียนถามพระอาจารย์เลยนะเจ้าค่ะว่าเรื่องรักๆใคร่ๆเนี่ยนะเจ้าค่ะก็คือเป็นความรักที่ ที่มีความหมายที่หลากหลายมากแล้วคนคงเข้าใจหลากหลายแบบแต่สำหรับในความหมายของพระพุทธศาสนาแล้วความรักคืออะไรเจ้าค่ะ
เรื่องความรักเนี่ย บางทีมองเผินๆเหมือนไม่เกี่ยวกับพระ
ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยเกี่ยวมากเลยนะเพราะว่าพอมีความรักเดี๋ยวไปดูดวง ใช่ไหมพอไปดูดวงดูสักพักหนึ่ง ถ้าทะเลาะกันก็ไปไปเช็คดวงอีกละ
ค่ะ
อันแรกนี่ไปดูดวงนะ
ค่ะ
สักพักนี่ไปเช็คดวง ต่อไปนี้จะเปลี่ยนชื่อดีไหม
อืม
จะได้สมพงษ์กัน
ค่ะ
แท้ที่จริง ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวแต่เอาก็จริงเกี่ยวมากนะพอมีลูกใครจะตั้งชื่อ
พระตั้งชื่อ
พระ
ให้พระตั้งชื่อ
ค่ะ
เอ๊ะจะสร้างเนื้อสร้างตัวทำธุรกิจด้วยกันให้ใครมาเจอมาหลวงพ่อเปิดร้านให้อีก
พระนะ
ค่ะ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นความรักนี่เกี่ยวกับพระตั้งแต่ต้นจนจบ
ค่ะ
คู่รักของเราตายไปใครเป็นสวดล่ะ
พระไปสวด
พระ
เห็นไหมล่ะแล้วก็นอกจากความรักจะเกี่ยวกับพระตั้งแต่ต้นจนจบยังมีความรักอีกสี่มิติ
ค่ะ
คือรักตัวกลัวตาย รักใคร่ปรารถนารักเมตตาอารีแล้วก็รักมีแต่ให้
ค่ะ
เห็นไหมรักตัวกลัวตายอย่างคุณโยมทั้งสามคนเนี่ยทำงานทุกวัน
เจ้าค่ะ
เพราะอะไรอ่ะกลัวอดใช่ไหม
ค่ะ
นี่เรียกว่ารักตัวกลัวตายรักใคร่ปรารถนาก็คือรักแบบชายหนุ่มหญิงสาว
ค่ะ
รักอย่างนี้ก็จะไปสิ้นสุดที่การแต่งงาน หรือบางคู่อาจจะไม่สิ้นสุดที่การแต่งงานนะอาจจะไปสิ้นสุดที่การไปกิ๊กก็ได้ แต่มีกิ๊กนี่ต้องระวังเพราะว่าที่ใดมีกิ๊กที่นั่นมีกรรม
อ๋อ
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
ที่ใดมีกิ๊กที่นั่นมีกรรมแล้วก็
ค่ะ
รักเมตตาอารี
ค่ะ
รักเมตตาอารีคือเราอยู่ด้วยกันเรารักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง
ค่ะ
พ่อแม่รักลูกนายรักลูกน้องเพื่อนรักเพื่อน แล้วก็มนุษย์ทั่วทั้งโลกเนี่ยรักกันอันนี้รักเมตตาอารีแล้วรักสุดท้ายเป็นรักที่ยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ
รักมีแต่ให้ ไม่ได้หมายความว่าช่วงก่อนโปรโมชั่นพี่ให้น้องทุกอย่าง
ค่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยวรักมีแต่ให้เนี่ย ความหมายที่แท้ของท่านเนี่ยก็หมายความว่าเรามีปัญญา แล้วก็มีเมตตาที่แท้จริง
ค่ะ
ทำความดีให้คนทั้งโลกไม่เรียกร้องการตอบแทน
อืม
เหมือนพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยพระเยซูอย่างนี้ในหลวงของเราอย่างนี้
ค่ะ
ทำความดีแล้วก็เหมือนน้ำที่ไปชำระทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
เวลาเราเอาน้ำไปล้างถ้วยล้างชามใช่ไหม ล้างเสร็จแล้วน้ำทิ้งไป น้ำโวยวายไหม
ไม่โวยวาย
ไม่โวยวายนั่นแหละคือรักมีแต่ให้
ค่ะ
ทำความดีแล้วก็ลืมจะไม่เรียกร้องการตอบแทน
อืม
เราควรจะพัฒนาความรักสี่มิตินะ รักตัวกลัวตายต้องพัฒนาไปเป็นรักใคร่ปรารถนา
ค่ะ
รักเมตตาดีแล้วก็รักมีแต่ให้
อืมสุดท้ายแล้วเนี่ยความรักต้องพัฒนาการให้
อืม
เจริญพร
ทุกๆคนมีแต่ให้นะคะไม่หวังสิ่งตอบแทน
สุดท้ายเป็นความรักในอุดมคติ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ทุกคนก็อยากจะให้เกิดขึ้นนะคะในสังคมทุกๆสังคมนะคะคราวนี้วันนี้เราจะมาเจาะเรื่องราวของความรักที่เป็นรักของหนุ่มสาวนะคะท่านอาจารย์คะเอออยากจะถามว่าในพระพุทธศาสนาเนี่ยสอนให้เรากำหนดการที่เราจะเลือกคู่ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
พุทธเจ้าท่านก็สอนทุกเรื่อง ตั้งแต่ไม้จิ้มฟันจนเรือรบนะ แม้แต่มารยาทในการเข้าห้องน้ำ พระพุทธเจ้าก็สอน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรักหรือศิลปะในการเลือกคู่เนี่ยไม่ไม่พ้นสายพระเนตรของพระองค์หรอก
อืม
การเลือกคู่เนี่ยพระพุทธเจ้าก็ต้องสอนอย่างดีคุณโยมน้อยเนี่ยต้องเลือกคู่ให้ดีใช่ไหมคุณโยมเหม่งก็ต้องเลือกคู่ให้ดีคุณโยมผมนี่เลือกถูกแล้ว
ค่ะ
พระเจ้าบอกว่าก่อนแต่งงานต้องเลือกคู่นั่นก็คือจะต้องดูสี่ข้อ หนึ่งต้องดูสัมมาศรัทธาคือมีศรัทธาเสมอกันหรือไม่ ศรัทธาเสมอกันหมายความว่าไงหมายความว่านับถือศาสนาเดียวกันหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้านับถือศาสนาเดียวกันคุยกันรู้เรื่อง
ค่ะ
ถ้านับถือคนละศาสนา วันนี้พี่จะไปวัด
ค่ะ
น้องจะไปโบสถ์
อืม
อ่ามันก็ดึงกันสิ
ค่ะ
ไปคนละทิศคนละทางเดี๋ยวกลางคืนมานั่งคุยกันวันนี้หลวงพ่อเทศดีดี คุณน้องก็บอกว่าวันนี้บาทหลวงเทศดีกว่า สัก
อ๋อ
อาจจะทะเลาะกัน
พักหนึ่งนะรับรองตีกัน
ค่ะ
ก็จะไม่รอดใช่ไหม
อืม
อันนี้คือสมศรัทธาดูว่าศรัทธาเสมอกันหรือไม่สองสมศีละ ก็คือความประพฤติ ความประพฤติเนี่ยก็คือรสนิยมในการดำเนินชีวิต เหมือนกันหรือเปล่า บางคนคบกันแล้วเนี่ยผู้หญิงชอบอยู่กับเหย้าเฝ้ากระเรือนผู้ชายเนี่ยเป็นผีเสื้อราตรีไปทุกคืน
ค่ะ
รับรองสักพักหนึ่งก็แตก
ใช่
อืม
เพราะอะไรเดี๋ยวผู้ชายก็ไปเจอไคโยตี้ ใช่ไหมไปเจออะไรอะไรต่างๆกลับมาบ้านไม่เอาละกูรู้สึกกุหลาบในใจกันไม่สวย
อืม
อืม
ใช่ไหมกุหลาบในป่ามันสวยกว่าเยอะ
อ๋
นั่นไงเห็นไหมเพราะฉะนั้นต้องดูสมะศีละคือความประพฤติไปด้วยกันได้ไหมจากนั้นก็คือสัมมาจาคะ
ค่ะ
มีความเห็นแก่ตัวหรือเปล่า
ค่ะ
ต้องดูคนที่เสียสละเพื่อเราได้
ค่ะ
ถ้าไม่เสียสละคบกันไปสักพักหนึ่ง อยู่กันไม่ยืดหรอก
อืม
คนหนึ่งหาคนหนึ่งดูดคนหนึ่งหาคนหนึ่งทำให้หาย
ค่ะ
ไม่มีความเสียสละซึ่งกันและกันก็อยู่กันไม่ยืดอีกและสุดท้ายสำคัญมากคือสัมมาปัญญา
ค่ะ
เวลาเราคบกันเนี่ยเราจะบอกว่า ไปกันไม่ได้ เวลาจะเลิกกันสังเกตไหมถ้าคบไปสักพักหนึ่งผู้หญิงจะบอกพี่ หนูว่าพี่เป็นพี่ชายหนูดีกว่า
อื
อืม
ม
ถ้าพูดอย่างนี้ผู้ชายเริ่มเซ็งแล้ว <laughs> ทำไมพี่ดีเกินไป ผู้หญิงชอบผู้ชายที่เร้าใจกว่านี้ เห็นไหมจริงๆมันไปกันไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
สติปัญญาเนี่ยเกิดมันคนละชั้นไงเห็นไหม
อืม
ดังนั้นคบใครอย่าลืมดูเรื่องการศึกษาด้วย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นี่แหละพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าหนึ่งศรัทธาเสมอกันไหม
ค่ะ
สองความประพฤติเสมอกันไหม แล้วก็สามความเสียสละเสมอกันไหม
ค่ะ
แล้วก็สี่ประเด็นสุดท้ายสติปัญญาเสมอกันไหม
อืม
ถ้าสี่ข้อนี้พอฟัดพอเหวี่ยงกันนั่นคบกันยืด
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวพระอาจารย์คะขอถามแทรกนิดนึงค่ะเพราะว่าความรักเนี่ยมันเหมือนกับเป็นกิเลสนะคะบางทีเนี่ยพระพุทธพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนว่าให้ดูเวลาเลือกเลือกสี่อย่างใช่ไหมคะแต่บางทีพอเมื่อแรกรักเนี่ยมันก็ลุ่มหลงค่ะสี่อย่างเนี่ยบอกถูกหมดเลยแต่อาจจะไม่เป็นจริงคือเหมือนหลอกตัวเองเนี่ยจะทำยังไงคะอ่า
ในช่วงโปรโมชั่นนะคะท่าน
เหมือนหลอกตัวเองอย่างเงี้ยจะทำยังไงดีคะเราจะฆ่าตัวที่มันหลอกเราได้ยังไงในใจเรา
คือคือความรักทำให้ตาบอดกันไปแล้วนะเจ้าค่ะ
อืม
เจริญพร
ทำอย่างไรดีคะ
ก็อันนี้ก็ง่ายนิดเดียวพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเราจะรู้ ปัญญาของคน ให้คุยกัน คุยกันดูดูว่าสติปัญญาเนี่ยพอไหวไหม จะรู้เรื่องคุณธรรมของคน ให้คบกันไปสักพักหนึ่งเห็นน้ำจิตเห็นน้ำใจกันไปสักพักหนึ่ง จะรู้เรื่อง ศักยภาพในการทำงานก็ลองทำงานร่วมกันดู แล้วสุดท้ายจะรู้ว่ามีกำลังใจเข้มแข็งไหมอยู่ในวิกฤตเขาแสดงตัวยังไง
อืม
เช่นดูในสี่สถานการณ์แล้วมีข้อแม้ว่าต้องดูนานๆนะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดูนานเดี๋ยวเราไปเจอช่วงก่อนโปรโมชั่น
อืมก็แย่เลยนะคะ
โหเย่อะไรอะไรดีๆที่จัดให้
ค่ะ
ใช่ไหม
เหมือนช้าๆได้พระเล่มงาม
เจริญพรเพราะฉะนั้น
อย่างนี้ก็คือต้องใช้สติใน
ใช
สติ
การเลือก่คู่ครอง
สตินี่สำคัญที่สุดคือมนุษย์เนี่ยเวลาเจอกันปุ๊บ
ค่ะ
ทุกคนเลย ดูหน้าตาก่อน
ค่ะ
ใช่ไหมเขาเรียกว่าดูแพ็กเกจก่อน แพ็กเกจสวยโอ้โหฉันต้องเลือกไว้ก่อนแล้วนะเจอแล้วคนที่เราเดินผ่านแล้วไม่มีทางเลยที่จะ
ค่ะ
ไม่คบคนนี้
ค่ะ
อืม
เจอคนที่ใช่บางทีคนที่ใช่อาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่ก็ได้
อืม
อืม
เพราะมนุษย์เนี่ยมักจะมีตัวตนหลายตัวตน
ค่ะ
หนึ่งตัวตนที่แท้จริง ซึ่ง ใครๆไม่ค่อยได้เห็น
ค่ะ
อยู่ที่บ้านบางทีนุ่งกางเกงขาสั้นใส่กางเกงแพรเสื้อผ้าเสื้อแขนกุดผมยุ่งเป็นกระเซิง <laughs> นั่นแหละตัวฉัน
ค่ะ
ตัวตนจริงๆของเราสองตัวตนที่เสแสร้งแสดง
อืม ค่ะ
อยู่ที่บ้านฉันจะยุ่งยังไงแต่เวลาเจอคนอื่นฉันต้องเนียบ
ค่ะ
อืม
เห็นไหมและสามตัวตนในอุดมคติคือตัวตนที่เขาอยากจะเป็นในอนาคตเขากำลังพัฒนาอยู่ ฉะนั้นเวลาเราคบคนมองให้ทะลุสามตัวตนตัวตนที่แท้ของเขาเป็นยังไงเราต้อง ค้นหาให้เจอนะก่อนที่จะตกลงปลงใจเนี่ยแล้วตัวตนที่เขาเสแสร้งแสดงคุณต้องอ่านให้ออกตัวตนในอุดมคติคุณก็ต้องค้นให้พบเพราะอะไรถ้าคุณพบคุณจะได้รู้ว่าเวลาอยู่ด้วยกันแล้วในอนาคตผู้ชายคนนี้จะพาฉันไปไหน
ค่ะ
อืม
แต่งแล้วนี่ เป็นยังไงจะมีความหวังไหมหรือจะพากันมาช่วยกันใช้หนี้
ค่ะ
สมัยนี้เขาเรียกว่าไม่กัดก้อนเกลือละช่วยสมัยนี้ใช่ไหมเขาเรียกว่ามาช่วยกัน
ค่ะ
ทำมาหาเลี้ยงแล้วก็ใช้หนี้กันกัดก้อนเกลือนั้นเชยไป
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เดี๋ยวบางทีเราคบกันไปบางผู้ชายซ่อนหนี้ไว้
ค่ะ
ก่อนโปรโมชั่นฉันไม่บอกหรอก
ค่ะ
เห็นไหมอย่างนี้อันตรายมาก
อืม นะ
หลักง่ายๆสวจ
ใช่แล้วค่ะ
สติเวลาแล้วก็จิตใจนี
ถูกต้อง
เจริญพร
่
นะคะท่านคะแล้วอย่างนี้กลวิธีในการครองรักครองเรือนแบบง่ายๆนะคะท่านต้องทำอย่างไรดีคะ
ครองเรือนครองรักคือเมื่อกี้เนี่ยเป็นสูตรในการเลือกคนรักใช่ไหมทีนี้จะครองเรือนครองรักทำยังไงพระพุทธเจ้าก็สอนอีกแล้วเห็นไหม
ค่ะ
how to สูตรพระพุทธเจ้าเนี่ยสุดยอด <laughs> มีทุกเรื่อง
ค่ะ
เมื่อเราอยู่ด้วยกันไปเนี่ยหลังจากแต่งงานแล้วนะเมื่อกี้ก่อนโปรโมชั่นสี่ข้อทีนี้หลังโปรโมชั่นเราจะทำยังไงจับให้มั่นขันให้อยู่
ค่ะ
ค่ะ
ทำยังไงหนึ่งสัจจะรักเดียวใจเดียว อย่าทำตัวเป็นนักสังคมสงเคราะห์รักที่บ้านด้วยรักที่อื่นด้วย อันนั้นไม่ดีมีสัจจะแล้วสองมีขันติ ขันติคือความอดทนเนี่ยคนเรามาอยู่ด้วยกันมากันคนละทิศมากันคนละทางคนนั้นคนนั้นคนนั้นจบการศึกษาตรงนี้คนนี้จบการศึกษาอย่างนั้นคนหนึ่งอยู่ภาคหนึ่งคนหนึ่งอยู่อีกประเทศหนึ่งมาเจอกันถ้าคุณไม่ทนกันคุณจะอยู่รอดไหม
อืม
ไม่มีทางเพราะฉะนั้นมาอยู่ด้วยกันต้องถือหลักว่าลิ้นกับฟันวันหนึ่งจะทะเลาะกันเราต้องทนกันให้ได้อย่าเพิ่งยื่นซองขาวเวลาทะเลาะกันครั้งแรก ชีวิตคู่เนี่ยถ้าไม่ผ่านการทะเลาะถือว่ายังไม่มีหลักประกันความมั่นคง
อืม
อืม
ฉะนั้นวันหนึ่งมันจะทะเลาะแต่เมื่อทะเลาะแล้วคุณต้องทน แล้วก็สาม ก็คือธรรมะพร้อมที่จะยืดหยุ่นตลอดเวลา ยืดหยุ่นก็หมายความว่าเรามีอะไรกันเราคุยกันได้ไหม แต่มาขอเล่าเรื่องจริงเรื่องหนึ่งให้ฟังนะ
ค่ะ
ในในสมัยโบราณนานมาแล้วเนี่ย พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดกับพระนางเจ้าวิกตอเรีย ทะเลาะกัน พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดเนี่ย ก็รู้สึกว่าน้อยพระทัยมากเพราะในอังกฤษเนี่ยพระราชินีสูงกว่า วันหนึ่งพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดพอทะเลาะกันพระองค์ก็ไปปิดห้องเลยพระราชินีวิกตอเรียไปตามเงาะเคาะประตูปังปังปัง พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดถามว่านั่นใครพระนางเจ้าวิกตอเรียก็บอกฉันราชินีแห่งเกาะอังกฤษ
อืม
โอ้โหผู้ชายไม่เปิดประตูเลยรู้สึกหดหู่อีกนะทำไมเธอข่มฉันเหลือเกิน หายไปอีกครึ่งชั่วโมงพระราชินีวิกตอเรียมาเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อก ข้างในก็ถามว่านั่นใครทีนี้พระราชินีวิกตอเรียมาม่านใหม่ฉันภรรยาของคุณไงที่รักนี่คราวนี้ประตูเปิดเลย กอดกันเลยทีนี้มีความสุข
ค่ะ
เห็นไหมเราอยู่ด้วยกันนะเราต้องเรียนรู้ฝ่ายหนึ่งชอบอะไรฝ่ายหนึ่งไม่ชอบอะไรฝ่ายหนึ่งทำอย่างนี้เขาจึงจะมีความสุขฝ่ายหนึ่งทำอย่างนี้เขาไม่มีความสุขนี่ก็คือศิลปะในการที่จะยืดหยุ่นและก็เรียนรู้ซึ่งกันและกัน
อืม
แล้วข้อสุดท้ายเนี่ยทำยังไงอีกคุณอยู่ด้วยกันเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเขาเรียกว่าหลังจากที่มีใจเดียวแล้วมีความอดทนแล้วแล้วก็มีความยืดหยุ่นแล้วเนี่ยมันต้องมีปัญญาอยู่นั่นเองเห็นไหมปัญญาเนี่ยใช้ในทุกสถานการณ์ถ้าคบกันแล้วไม่ใช้ปัญญามันจะเป็นหลงใช่ไหมพอหลงปุ๊บก็กลายเป็นเทิดทูนพอเทิดทูนปุ๊บถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเห็นแก่ตัวนะ ก็จะยุ่งทั้งชีวิตเลยดังนั้นปัญญาเนี่ยทั้งก่อนก่อนเลือกคู่เลือกคู่ไปแล้วแต่งไปแล้วก็ต้องใช้ปัญญาทุกสถานการณ์
เจ้าค่ะ และสำหรับคู่ครองที่อยู่กันไปนานๆนะเจ้าค่ะจะมีทะเลาะกันมีเอ่ออาจจะมีใจปันไปคนอื่นบ้าง อาจจะมีอะไรปัญหาเกิดขึ้นต่างๆบ้างความรักรู้สึกว่าลดน้อยลงไป อยู่ด้วยความที่ใช้คำว่าอดทนหรือไม่ก็อยู่กันไปเรื่อยๆอย่างนี้ธรรมะจะช่วยถักทอความรักอย่างไรคะ
อาตมาคิดว่าในกรณีที่อยู่ด้วยกันไปแล้วเป็นช่วงหลังโปรโมชั่น ใช่ไหมเราต้องนึกถึงตอนแรกๆว่ากว่าจะคบกันมาถึงวันนี้เนี่ยโหมันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน คุณช่วงไหนที่มันเริ่มจืดๆแล้วคุณคุณต้องเป็นนึก นึกว่านู่นน่ะ เราไปจีบเขามาได้เนี่ยเขาก็มีแฟนอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมเราอุตส่าห์ทำทุกอย่างเพื่อที่จะไปเชิญเธอมาอยู่ร่วมกันกับเราพออยู่อยู่กันไปมันจืดให้นึกถึงตอนที่หวานชื่น
ค่ะ
ทำไมต้องนึกถึงตอนหวานชื่นเพื่อมันจะได้เตือนเราไงว่านี่ไง เราเนี่ยอุตส่าห์ไปเชิญคุณมานะ มาแล้วตอนนี้เรามาทำให้คุณทุกข์ทำไม
ค่ะ
นึกถึงอย่างนี้เนี่ยก็จะเห็นใจซึ่งกันและกัน
อืม
ความรักครั้งแรกเป็นกิเลส ที่คุณโยมบอกเป็นกิเลส
ค่ะ
คือมันจะดึงดูดซึ่งกันและกันพออยู่ด้วยกันไปสักพัก กิเลสมันลดความหวานชื่นลงทีนี้ต้องเอาธรรมะเข้ามานั่นคือเมตตา อยู่ด้วยกันแบบพี่กับน้องอยู่ด้วยกันแบบเพื่อน ถ้าเริ่มโกรธเริ่มเกลียดกันก็ให้นึกว่าเอาล่ะถึงแม้เราจะไม่รักแต่เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่นะ
ค่ะ
นี่เรียกว่าพัฒนาความรักขึ้นมาเรื่อยๆจากกิเลสพัฒนาให้ขึ้นมาเป็นเมตตาก็จะอยู่กันยืนยาวต่อไป
อืมค่ะท่านคะแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านพูดถึงเรื่องกิ๊กตอนนี้นะคะกิ๊กก็เกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองไปหมดเลยนะคะอยากจะถามถึงผลบ้างค่ะท่านว่าถ้าคนมีกิ๊กเยอะเนี่ยผลพลอยได้พลอยเสียมีอย่างไรในเชิงธรรมะบ้างคะ
เจริญพรกิ๊กเนี่ยมองมองได้สองแง่แง่ดีก็มีแง่เสียก็มาก
มีด้วยเหรอคะแง่ดีอะคะท่านอาจารย์คะ
แง่ดีเนี่ยอาตมาอาตมาตีความหมายว่าเป็นเป็นกิ๊กเชิงบวก
ค่ะ
เช่นอาตมาก็มีกิ๊กอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมกิ๊กของอาตมาคือใครคือคนที่มาช่วยอาตมาทำงาน อาตมาเรียกว่าเป็นกิ๊กทางจิตวิญญาณ
ค่ะ
อาตมาจะมีลูกศิษย์ที่เก่งภาษาอังกฤษมาช่วยอาตมาแปลธรรมะเป็นภาษาอังกฤษ มีลูกศิษย์ที่เก่งทางด้านเทคโนโลยีมาช่วยอาตมาเอาธรรมะไปไว้ในอินเทอร์เน็ตเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นกิ๊กทางจิตวิญญาณอาตมาเรียกว่า spiritual กิ๊กเห็นไหม ถ้าเป็นคนหนุ่มหญิงสาวนะกำลังเรียนหนังสืออยู่คบกันไปเขามาช่วยเราทำการบ้าน
ค่ะ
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 ช่วยเขียนงานวิจัยเห็นไหมอย่างนี้เขาเรียกว่ากิ๊กทางจิตวิญญาณ
อ๋อมันเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ
เป็นเพื่อนนั่นเองเห็น
คะคะ
เพื่อนแต่ช่วยเหลือกันพิเศษนิดนึง
ไหมกิ๊กในความหมายของเพื่อน
เหรอคะ
คือช่วยเป็นเพื่อนทางบวกช่วยกันส่งเสริม
เจริญพร
อืม
ให้มีแต่สิ่งดีๆขึ้นไป
คือคบกันปุ๊บรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นอันนี้กิ๊กในเชิงบวกแต่ว่าคบกันแล้วเนี่ยชีวิตแย่ลงอันนั้นเป็นกิ๊กในเชิงลบที่ต้องระมัดระวัง
ค่ะ
อืม
อืม
กิ๊กเนี่ยก็มาจากคำว่ากุ๊กกิ๊ก
ค่ะ
ความหมายมันดูเหมือนจะดีนะจริงๆไม่ดีกุ๊กกิ๊กพูดอย่างนี้มันยาวไปเขาเลยใช้คำว่ากิ๊ก
ค่ะ
ค่ะ
พอมีกิ๊กมันจะตามมาคำนั้นกัก
อื
อืม
ม
กักคืออะไรคือคบกันแล้ว
ค่ะ
หวานกับที่บ้านหวานกับกุหลาบในใจกันพอออกไปข้างนอกเอาไปเจอป้ายรถเมล์หวานอีกละ
ค่ะ
อืม
ไปเจอตามแนวออฟฟิศหวานอีกละ พอกักแล้วมันก็จะเกิน
อืม
คือเกิดอาการล่วงเกิน
ค่ะ
ตรงนั้นแหละที่กิ๊กทำให้มีกรรม
อ๋อ
เห็นนะมีกิ๊กก็มีกรรมเพราะเกินนั่นเอง
อื
ค่ะ
ม
นั่นเอง
ก็ถือได้ว่าชีวิตการครองเรือนเนี่ยนะคะเป็นจุดหนึ่งค่ะที่คงจะต้องใช้สตินะคะแล้วก็ใช้ ธรรมะเข้ามาช่วยสานพลังในจิตใจนะคะแล้วท้ายสุดนี้นะคะอยากจะให้ พระอาจารย์ช่วยฝากค่ะถึงคู่ครองทุกๆคนนะคะที่อาจจะเป็นในช่วงกำลังมองหาใครสักคนอยู่หรือว่าในช่วงของมีโปรโมชั่นอยู่หรือว่าหลังโปรโมชั่นแล้วเนี่ยควรจะมีธรรมะในการคู่ครองในการมีความรักอย่างไรเจ้าค่ะ
อาตมาก็ความรักเนี่ยมีสองมิตินะหนึ่งรักด้วยหัวสมอง
ค่ะ
สองรักด้วยหัวใจ รักด้วยหัวใจคือหัวใจนำทาง รักแล้วตาบอด
ค่ะ
แล้วรักอย่างที่สองรักด้วยหัวสมอง รักแล้วเนี่ยพากันและกันงดงามขึ้นไปจริงๆขึ้น ฉะนั้นเวลาเรามีความรักอย่าให้หัวใจนำทางอย่างเดียว เพราะหัวใจนำทางอย่างเดียวเกิดความลุ่มหลงถ้ารักแล้วใช้สมองก็คือใช้สติด้วยยิ่งมีความรักโลกนี้ก็ยิ่งมีความสุขมีกำลังใจในการทำหน้าที่การงานฉะนั้นถ้าเรามีความรักถามตัวเองว่าเรารักด้วยสมองหรือรักด้วยหัวใจ
อืม วันนี้ก็ได้หลักธรรมนะคะมาช่วยกันให้ความรักเนี่ยจะลงจิตใจมากยิ่งขึ้นนะคะก็วันนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ท่านววชิระเมธีเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
เจริญพร